ข่าวนี้นะคะผู้สื่อข่าวของเราจะพาไปดูบรรยากาศวิ่งควายที่ชุมแสงจังหวัดระยองนะคะวิ่งควายชุมแสงสนามแตกค่ะชาวบ้านแห่ร่วมงานประเพณีปีที่ สี่สิบห้า ควายแชมป์มูลค่า สิบแปด ล้านสะเทือนวงการค่ะนายกิตติเกียรติมนตรีรองนายกอบจระยองเป็นประธานเปิดงานประเพณีวิ่งควายตลาดชุมแสงครั้งที่ สี่สิบห้าโดยมีนายคเนศวรเกตอินนายอำเภอวังจันทร์พร้อมด้วยนายเอกชัยขาวสะอาดนายกเทศมนตรีตำบลชุมแสงหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนนักท่องเที่ยวและประชาชนร่วมงานคับคั่งค่ะนายเอกชัยขาวสะอาดนายกเทศมนตรีตำบลชุมแสงกล่าวว่างานประเพณีวิ่งควายของตลาดชุมแสงนั้นเริ่มจัดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ค่ะเพื่ออนุรักษ์วิถีชีวิตชาวนาไทยที่ผูกพันกับควายและสืบทอดเป็นกิจกรรมสำคัญของท้องถิ่นต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันโดยเทศบาลตำบลชุมแสงเข้ามาสนับสนุนงบประมาณและจัดให้เป็นกิจกรรมประจำปีเพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่นการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ค่ะภายในงานนะคะก็จัดเต็มความบันเทิงทั้งการประกวดควายสวยงามการแข่งขันวิ่งควายสายพันธุ์ต่างๆการแข่งขันไซเคิลครอสกีฬาเชื่อมสัมพันธ์มวยไทยตะกร้อฟุตบอลดารา รวมถึงตลาดสินค้าชุมชนจากกลุ่มแม่บ้านและเกษตรกรในอำเภอวังจันทร์นะคะขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมไฮไลท์ของงานเนี่ยก็อยู่ที่ควายแชมป์เจ้าของฉายาเจ้าทองแท้ที่มีราคาประเมินสูงสุดถึง สิบแปด ล้านบาทค่ะสร้างความฮือฮาให้กับผู้ร่วมงานนะคะถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยทีเดียวโดยบรรยากาศก็เป็นไปอย่างสนุกสนานค่ะเสียงเชียร์นี่ดังสนั่นตลอดการแข่งขันเลยนะคะสะท้อนถึงความสามัคคีของชาวชุมแสงที่ร่วมกันสืบสานประเพณีอันทรงคุณค่าของท้องถิ่นให้อยู่คู่ระยองต่อไป